สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวา นารญา ศรีตุลย์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ อาจารย์วาจะพูดถึงราหูนะคะที่กำลังจะทำการโคจรยกย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะคะซึ่งราศีเมษเนี่ยเป็นราศีดวงเมืองประเทศไทย ราหูจะส่งผลอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าโคจรเข้ามาทับลัคนาดวงเมืองนะอาจารย์วาจะพูดถึงเรื่องของราหูเนี่ยใน 17-18 ปีที่ผ่านมาคืออย่างนี้ค่ะ ราหูเนี่ยเวลาที่เขาโคจรนะคะเขาจะอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยนะคะคือสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งเนี่ยค่ะเมื่อโคจรเนี่ยจะอยู่โดยประมาณนะคะ1ปีครึ่งนะ1ปีครึ่ง กว่าที่เขาเนี่ยจะวนกลับมาที่ลัคนาราศีเมษนะคะเข้าทับดวงเมืองอีกครั้งเนี่ยก็โดยประมาณ 17-18 ปีครั้งหนึ่งนะคะแปลว่าเราต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 4647 นะคะที่ราหูเนี่ยโคจรเข้าทับดวงเมืองนะคะในช่วงปี 4647 นะคะช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเช่นสึนามิไข้หวัดนกนะคะที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนาะราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นในประวัติการเลยนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์วาเนี่ยจะพยากรณ์ในปี 2565 ค่ะอาจารย์วาก็ต้องหยิบยกนะคะในส่วนของข้อมูลเดิมนะคะในปี 4647 เอามาพูดกันเพราะว่า มันหมายถึงการวนกลับมาอีกครั้งแปลว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะแปลว่าในปี 2565 นี้เมื่อราหูเนี่ยโคจรเข้าทับนะคะราหูเนี่ยจะโคจรยกย้ายช่วงประมาณสิ้นเดือนมีนาคมสิ้นเดือนมีนาคมที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะอีกเดือนกว่าๆเนาะ เมื่อราหูโคจรเข้าทับค่ะเหตุการณ์ที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นซ้ำก็คืออาจจะมีในเรื่องของภัยทางธรรมชาติคือสึนามิหรือในเรื่องของเหตุระเบิดไฟไหม้ใหญ่ๆนะคะเรื่องของไข้หวัดนกค่ะก็มีโอกาสที่จะกลับมาช่วงต้นปีนี้ใช่ไหมคะก็มีในเรื่องของเรียกว่าไข้หวัดหมูได้ไหมนะคะก็เป็นเรื่องของโรคระบาดนะก็มีโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งมีโอกาสที่จะเป็นซึ่งเราก็ได้เห็นกันไปแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีในเรื่องของหมูนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสนใจในเรื่องของการเมืองหลายคนก็อาจจะอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าส่วนตัวอาจารย์มาที่ดูที่พยากรณ์นะคะบอกตามตรงว่า ไม่แน่ใจคือหมายถึงว่ายากเหมือนกันนะคะที่จะมีการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองนะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของม็อบนะคะที่อาจจะมีเยอะขึ้น มีมากขึ้นมีม็อบถี่มากภายในปีนี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนผู้นำนะคะอาจจะยังไม่เกิดขึ้นเนาะก็ต้องรอดูกันก่อนนะคะเอาเป็นว่าพยากรณ์ไว้ประมาณนี้แล้วกันมันจะเป็นในเรื่องของการที่มีม็อบเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายหรือว่าหนักๆใหญ่ๆซะมากกว่านะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นสูงมากๆซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะถือว่าสูงมากแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่อาจจะพุ่งขึ้นสูงกว่านี้ได้อีกนะคะในช่วงที่ราหูเนี่ยโคจรเข้าทับนะคะบางคนบอกว่าเอ้ยก็เกิดขึ้นแล้วนี่ก็ราหูก็ยังไม่ทันย้ายเลยนะคะราหูเนี่ยเป็นดาวใหญ่แปลว่ามันเริ่มที่จะเกิดขึ้นแล้วนะคะบวกลบประมาณ 1-2 เดือนก่อนที่ราหูจะย้ายเข้าหรือย้ายออกนะคะมันก็เลย มีเหตุการณ์บางอย่างที่มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วให้เราได้เห็นนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยพิบัติต่างๆเนาะซึ่งเมื่อกี้ที่อาจารย์ว่าพูดไปนะคะก็หมายถึงไข้หวัดนกหรือ ไข้หวัดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันระบาดแล้วก็รวมถึงโควิดที่ยังไม่หมดยังไม่หายไปไหนนะคะราหูเนี่ยยังหมายถึง การพนันบ่อนความมัวเมามึนเมาหมายถึงอบายมุขนะคะหมายถึงยาเสพติดนะคะแปลว่าปีนี้ค่ะก็จะเป็นปีที่ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนการพนันอบายมุขนะคะเว็บพนันหรือว่าเกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะคะก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วมันก็จะโยงไปมันก็จะเกี่ยวกับดารานักแสดงเน็ตไอดอลต่างๆนะคะที่อาจจะมีส่วนเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะเพราะว่าราหูเนี่ยก็หมายถึงดารานักแสดงนะคะคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็รวมถึงนักการเมืองนะคะก็มีโอกาสที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องสีเทาๆพวกนี้นะทำให้เราเนี่ยได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเยอะนะคะหรือในวงการบันเทิงบ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะมีดารานักแสดงนะคะหรือนักการเมืองที่เจ็บป่วยไข้ไม่สบายมีข่าวเกี่ยวกับความเจ็บป่วยมากขึ้นเยอะขึ้นหรือหลายคนหลายท่านนะคะในส่วนของราหูย้ายหลายคนอาจจะฟังแล้วแบบไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยมีแต่เรื่องที่แบบว่าน่ากลัวหรือแบบมีแต่เหตุการณ์ที่เราเนี่ยต่างไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะไม่มีใครที่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยขึ้นแต่สิ่งที่อาจารย์วาพูดมาหรือว่าพยากรณ์นะคะมันก็เป็นการหยิบยกสถิตินะคะจากปี 46 47 นะคะหยิบยกขึ้นมาพูดมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามันมีโอกาสจะเกิดขึ้นอีกครั้งและตามหลักการพยากรณ์โหราศาสตร์แล้วค่ะแน่นอนว่าเมื่อราหูเข้าทับดวงเมืองนะคะแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้แหละที่พูดไปนะคะชีวิตคนเราบางครั้งมันก็มีช่วงเวลาที่ มันวนกลับมาลูปเดิมเนาะใช่ไหม มันก็จะประมาณแบบนี้นะคะหลายคนก็ฟังแล้วก็แบบมันจะมีเรื่องดีๆบ้างไหมนะคะลัคนาราศีเมษลัคนาราศีดวงเมืองนะคะเมื่อราหูเข้าแล้วถามว่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมจริงๆราหูคือการเปลี่ยนแปลงค่ะบ้านเมืองเราก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นนะคะรวมถึงคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะคะคุณจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และคุณต้องอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนนะคะถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณอาจจะอยู่กับความอึดอัดความกดดันนะคะหรือว่ามีเหตุให้ต้องจากลานะหรือว่ามีความทุกข์ความเศร้าใจนานาประการเกิดขึ้นนะคะดังนั้นค่ะชาวเมษนะคะคุณต้องเตรียมตัวละว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงไปในทิศทางไหนที่มันดีขึ้นเนาะคุณก็ต้องเริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเพราะว่าคุณเป็นลัคนาราศีเดียวกันกับดวงเมืองประเทศไทยทีนี้เมื่อกี้ค่ะอาจารย์วาเนี่ยลืมพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยหลายๆคนก็อยากรู้นะคะราหูเข้ามาแล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นหรือจะแย่ลง คือต้องบอกว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะในปีนี้เนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นต้องใช้คำว่ามันเหมือนทรงๆก็ยังพออยู่ได้ไม่หนักไปกว่านี้มากสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็คือถือว่าเรายังใช้ชีวิตนะคะคนในประเทศเรายังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อยู่อ่ะ คือไม่ได้หนักหนาสาหัสมากไปกว่านี้แล้วนะคะแต่เศรษฐกิจยังไม่ได้แบบฟื้นตัวกลับมาแบบดีการที่เศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นมากๆเนี่ยนะคะเราต้องไปดูในส่วนของดาวพฤหัสบดีด้วยเนาะแต่วันนี้เนี่ยอาจารย์วาขอพูดถึงแค่ราหูก่อนนะคะแต่ทีนี้ค่ะราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะนะคะของดวงเมืองลาภะก็หมายถึงรายได้เสริมนะคะลาภะหมายถึงโชคลาภกำไร นะคะโชคลาภะหมายถึงเพื่อนสนิทนะคะมันหมายถึงอะไรคะมันหมายถึงว่ามันก็มีโอกาสค่ะมันก็มีโอกาสนะคะที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะมีช่องทางหรือว่าคนในประเทศเนี่ยมีช่องทางในการหาเงินมากขึ้นและจะดีมากๆใครที่รู้จักหาช่องทางหาโอกาสเพิ่มเติมเพราะอย่างน้อยๆราหูก็ยังมาจากเรือนภพที่ดีนะคะก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีงานเสริมรายได้เสริมเข้ามาจุนเจือใน ในความเสียเยอะๆก็ยังมีข้อดีอยู่บ้างหมายถึงคนที่ปรับตัวได้คนที่รู้จักที่จะมีช่องทางหาโอกาสให้ตัวเองคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะก็จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาได้ใช้จ่ายไม่ขาดมือนะคะแล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าติดต่อต่างประเทศจะดีมากๆเลยนะคะในปีนี้แล้วก็ราหูเนี่ยหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะคะปีนี้จะมาแรงมากในเรื่องของโหราศาสตร์ความเชื่อการดูดวงนะคะปีนี้จะเป็นปีที่เรื่องเหล่านี้ค่ะอาจจะดังจะมีคนให้ความสนใจมากๆหรือว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะก็สุดท้ายแล้วค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะสิ่งที่คุณฟังไปคุณอาจจะฟังแล้วแบบเฮ้อ เหนื่อยใจถอนหายใจเรื่องดีๆมีแค่นิดเดียวเองนะคะก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นจังหวะชีวิตดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจนะทำความเข้าใจแล้วก็รับมือให้ได้อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าดวงเมืองจะเป็นอย่างไรราหูเข้าทับดวงเมืองในเหตุการณ์ต่างๆร้ายๆที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นตามที่อาจารย์วาได้พูดไปเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้เพราะว่ามันเป็นการพยากรณ์ในภาพกว้างหมายถึงผลกระทบหมายถึงผลกระทบมันจะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่กระทบกับคุณก็ได้อยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนนะคะมันจะหนักหน่อยกับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษลัคนาราศีตุลนะคะคุณอาจจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับ2ลัคนาราศีนี้เพราะว่าราหูทับและเล็งนะคะทับเมษเล็งตุลนะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับการพยากรณ์ราหูนะคะโคจรเข้าทับลัคนาดวงเมืองอาจารย์วาพยากรณ์สั้นๆกว้างๆไว้ประมาณนี้แล้วนะวันนี้ก็พยากรณ์กันแบบเบาๆซอฟๆนะคะก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตนะคะไม่ต้องเครียดกับคำพยากรณ์มากจนเกินไปนะคะมันก็เป็นสถิติและเป็นคำพยากรณ์ในรูปแบบตามโหราศาสตร์ไทยนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ซึ่งเรื่องร้ายๆแน่นอนว่าไม่อยากให้เกิดหรอกค่ะแต่ก็ รู้ไว้เพื่อที่จะระมัดระวังตัวไว้ก่อนรัดเข็มขัดไว้ก่อนจะก้าวเดินยังไงก็ขอให้มีสตินะคะแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยค่ะขอให้คุณมีความสุขขอให้บุญรักษาทุกคนนะคะก็อย่าลืมหมั่นปฏิบัตินั่งสมาธิแผ่เมตตากันให้ได้สม่ำเสมอนะคะก็สิ่งดีๆจะเกิดกับคุณก็ต่อเมื่อคุณรู้จักที่จะทำในสิ่งดีๆนั่นแหละนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะสำหรับใครที่ฟังจนมาถึงตอนจบนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ